สวัสดีจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้เอื้อยข่อยมาเล่นนำพี่น้อง เพิ่นมาหาลูกชายเพิ่น เพิ่นก็เลยสิมาเฮ็ดแจ่วบองไว้ให้กินเด้อพี่น้องจ้า แบ่งปันกันไปให้เพิ่นเอามากินนำ เฮ็ดบักหลายเติบเลย เบิ่งแม่ครัวเฮาก่อน เด้แม่ครัวเฮากะ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหลิ้นเฮือนน้องอ้น กลับมาหลิ้นนำลูกแล้วก็มากินข้าวนำลูกพร้อมพี่น้องเอ้ย จะมาเฮ็ดแจ่วบอง ว่าจ้าว่าสิเฮ็ดลายมือแล้วแหละ
เฮ็ดแจ่วบอง
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่น่ะลืม
เบิ่งเครื่องพี่น้อง เต็มคันชาม
ก็กิน
มีหยังแหน่นี่
อยู่นี่ฮะ มีหัวจิงไค หัวหอมแดง ใบมะกรูด ตะไคร้ ขิง พี่น้องเอ้ย หลายอย่างอยู่ได้เออ
ขิงก็มีเนาะ
มี
แต่สิใส่
แล้ว นี่แหละที่ใส่เนื้อปลา
ปลาทู นี่พริกเฮากะ
มีทั้งปลาร้าด้วยได้ จริงๆน่ะ
ปลาแดก ใบมะขี้หูดเนาะ ปลาแดกถุงหนึ่งพี่น้อง นี่ใส่พริกถ้วยหนึ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเครื่องหลายเนาะ
แม่นแล้ว
เด้จ้า แต่งหน้าสวยกูมือได้เอ่ยขอพี่น้อง
แม่นแล้ว
แต่งหน้างามสุวรรณ มื้อนี้อันร้านข่อยได้จะคลิปแล้วเนาะ สองคลิปแล้วก็ยันเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง
แม่นเธอ
ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งแยงลูกหลานให้เด้อ ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ลูกให้หลานให้เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้น้องคิงให้เด้อจ้า เฮ็ดสุดก่อนก็กินบักหลายมื้อเติบเผื่อสิเบิดกับพี่น้อง แล้วมาเฮ็ดอีก
มาแล้ว
เครื่องปั่น
สิปั่นเลยบ่นี่
จ้าจ้าจ้า
สวัสดีจ้า นักประเทศกันปั่นให้กัน
โอเค โอ้เจ้าพ่อเนาะของเราอัน
อ่า
แบบนี้
แบบนี้ได้นะอีกเดี๋ยวบ่ คนทาง
เดี๋ยวเรา
เบิ้งเบิ้งนี่
ไปแมคโครจังไปเลาะเอาอัน ข้อยอยากได้อันแบบเป็นโถนะเฮ้ย เป็นโถคือเขาโฆษณานะ
อ่ะ
มาปั่นนะ
เกี่ยวนะเสียมได้หรือบ่ สภาพของเราแบบเดี๋ยวมันแห้งนะ
ปั่นก่อนจึงขั่วก็ได้นะ
ขั่วก่อนเขาเห็นนะ
น้ำมัน
มันจะหอม
เนาะ
ขั่วก่อน ขั่วเครื่องก่อนแล้วจังมาปั่น
ปั่นแล้วก็
ปลาแดกเฮาเนาะบ่ทันซับอยู่เด้อพี่น้องต่อไป
เอาต้นใหญ่ว่ายังไม่ได้เลือก ต้นกิโลสันได้
ซับปลาแดก ซับทั้งกระดูกกระเดี่ยวมันเลย
บ่
ฮะ
มันสิเอาแต่เนื้อได้
มันได้น้อย
โอ้
ซับทั้งตอนมันเลยนะ
ให้เบิ่งก่อน
ซับทั้งกระดูกมันนะผ้าอีโต้ข่อยก็มี
แงะ
แง่ดอก น้ำตาน้องคิงไหลเลยเห็นหมักพริกเป็นถ้วยจริง ไหลไปขา พอแล้วทำนี่ เพราะว่า ข่าก็ฮ้อนหัวจิงไข่ก็ฮ้อนขิงก็ฮ้อนอีก มันสิอันนั้นพี่น้อง ตับไตใส่พุงเฮามันสิฮ้อนวิบาดวิบาด
เพิ่นบ่ได้หาเบิ่งตัวเป็นตอนแบบนั้นอีหลีล้อได้นี่
เขาตักให้โลดเนาะ
บอกเอาตอนกิโลบาทเดียว
นั่นแหละขอจังว่าขอยอยากไปซื้อเองนะ
ก็ชื่อบ่เป็นเลยนี่ฮะนี่แหละ
บ่กล้าบอกแม่ค้า แบบเฮาซื้อเฮาอยากซื้อแบบเป็นตอนปลาแดกโลดหั้นนะ เอาผ้าอีตู้ซับโลดค่อยว่า ซับทางอัน ซับทางน้ำมันนั่นแหละกั้งมัน เคคิง
พวกพี่ ไม่ไม่
มันพอแล้วบ่ลูก
น้องคิงเพิ่นซอยแม่เพิ่นเด้อพี่น้อง
เอาใจมัน
ตายได้แท้หมดดิ
จะมากักแก่แล้วมัน พอแล้วลูก
นี่ก็ปลาแดกเนาะ เวลาเราเอาไปล้าง เป็นตอนเป็นตอนมาหลักแท้เฮาสิเอามาซับ ซับทั้งตอนเลยพี่น้องบ่ได้เอาแต่เนื้อดอกมันสิได้น้อย ขัวเครื่องเด้พี่น้องบัดนี้ เฮาขัวเทื่อละเครื่องเอาเนาะ
อืม
เนาะ หลายโพดขัวเทื่อละเครื่องดีกว่ามั้งเดี๋ยวก่อน พี่น้องขัวเทื่อละเครื่องเอามันหล่นหมอนคนยาก
ทำแรกๆลูกเฮ้ยยันมัน คิดว่ามันสิบ่เยอะเนาะเยอะเฉย
วายบักหลายนะคุณ
เบิ่งเด้อบัดเวลาตำปั่นพุ่นล่ะ
ใส่ปลาแดกอีกพี่น้อง แบ่งกันได้หลายกระปุกเติบอยู่เนาะ
หอม เครื่องเลยเด้
สับปลาแดกเลยพี่น้อง ช่วงนี้แดดกำลังส่องเข้าคนครัว ปลาผักนั่นเลย จ้า
โดย
ปลาร้าสับจ้า
ปลาถู
เทก่อน ตำเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ คนละครกกับน้องทิ้งซอยกันตำ เครื่องบดมันปั่นบ่ไป มันหลายโพด <laughs> ก็เลยได้ตำเอา บัดนี้เราก็ใส่พริกป่นลงไปเด้อเด้อจ้า ใส่พริกป่นแล้วก็ใส่ปลาแดกที่เราสับ ใส่ตำสองครกเด้อพี่น้องเห็นน้อยๆ อันนี้ครกใหญ่ น้องทิ้งตำอีกครกน้อยเพิ่ม ซอยกันเนาะ อ่ะ มายวกกันเด้อพี่น้องบัดนี้
เหนียวขนาด
สองครกกับน้องทิ้งคนละครก เอาตำซะก่อนเด้อพี่น้อง อ่ะ ตำสอง
ใช่ประมาณนั้น
โอ้ เจ้าขยันเก็บ สะดุกสะตำ มันเจ็บ
มันเหนียว
เออ แต่เพิ่นได้กินปลาทูเนาะ พากันโหยขึ้นมาเลยเนาะ
ปักหลายๆ เนาะ หลังจากเฮาตำเครื่องเข้ากันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ใส่แป้งนัวกับน้ำตาลเด้อจ้า แล้วก็สิมาโขกโขกโขกเข้ากันอีกรอบนึงเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็สินำมาคั่วเด้อจ้า เฮาตำเครื่องเข้ากันเบิดทุกอย่างแล้ว นำมาคั่วให้มันสุก ป๊าดโต หลายขนาดเนาะ
โอ้ เดี๋ยวพากัน
กินได้หลายเดือนแล้วบ่จักนี่ แม่นบ่ แบ่งสองเฮือนพี่น้อง แบ่งทั้งเฮือนพุ่นแน่ ทางอ้นแน่เอาใส่ตู้เย็นไปกิน เนาะ
<coughs> แม่นแล้ว ใส่กระปุกไว้เพิ่นเฮาออกป่าออกดงแล้วก็ ตักไปกิน
แล้วเรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องสิปันพูดบัดนี้นะ
<laughs> ปั่นพูดบ่ล่ะ
จ้าจ้า
พอดีเย่เพิ่นมาพอดีนั่นสิบ่ได้อันขอทานน้องแค่กันปองบ่
เออเด้อ พอดีอันน้องมนต์ก็ว่าอยากเด้อเพิ่นว่าได้ปั่นในเด้อเพิ่นว่าเด้อ
เพิ่นว่า เอาน้อยหนึงเพิ่นว่าของเพิ่น
บ่ให้น้อยหนึงดอกหลายอยู่
เอาหน่อยอ่ะ เดี๋ยวก็ได้ดอกปันชุมเจ้ามันสิบ่พอกันกิน
ปันพูดได้พี่น้องเอ้ย
เอาหน่อยเดียวพอ กระปุกกระปุกกะปิกันน้อยๆอันนั้นก็ได้
เฮ็ดตั้งแต่3 โมงแลง
มาคอยจับจับจับมันกระเดิบกระเดิบอยู่
เออเอาจับจับ
มันกระเดิบมันกระเดิบ
เอามาตัวนี้มาตัวนี้ตัวเตี้ยอันกระปุกยาวนี่ของข่อยเด้อเพราะว่าข่อยหันมักอันสูงๆข่อยบ่มักอันเตี้ยๆข่อยหันเตี้ยแล้วแต่ข่อยบ่มักอันเตี้ย
โอเค โอเคโอเค โอ้จังสันบ่คอยก็คือกันกรรมพันธุ์เตี้ยนะพี่น้อง
จ้า
<laughs> คุณพ่อมาให้เตี้ย เกมบ่ดื่มมันนมทันสมัยบอกเขาว่า
แบ่ง
อยู่ในกระปุกเดียวกันไปเลยจึงไปแบ่งให้น้องมนต์อีกต่างหาก
บ่
นั่นกระปุกเดียวกันแล้ว เมื่อพุ่นเราจึงแบ่งใส่กระปุกใหม่เพิ่น
ก็สิแบ่งให้อันแม่น้อยแฟมิลี่นำเด้
เออนั่นแหละเอาไปมามันสีหลังคาเฮือนได้แบบนี้เนาะ
จำ
เออ เอาแล้ว
ว้ายโหแฮง FC เตือนเธอแหละ
สร้างหนังเข้มให้หน่อยเด้อ
จ้า
เด้อ
จ้าจ้ามักแต่นอนนางเค็ม
เราจะเห็นนะเด้อ
เออ เอา 100,000เด้อ
น้อง
จ้าจ้า เอื้อยข่อยมาเด้อพี่น้องเด้อ มาสำบายดีอัน FC
มาเพิ่นว่ามีบ่อันยังก็จะเจ็บหัว
ห่วย
อย่าหายหัวบ่ มีหยังเถอะ
เจ็บหัว
เรียบร้อยพี่น้อง
อย่าหาย
เอา นี่บัดนี้เฮาก็จังสิแบ่งอีก
เมื่อแบ่งอยู่เฮือนอีกพี่น้องเอ้ย
รอบหนึ่ง
อย่าหายเจ็บหัวสบายดีเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็สิได้กินได้เฮิงเติบ
ดนเด้อ
นี่เด้อเอาบ่วง
สิแบ่งให้ผู้ใดเนี่ยซองกระปุกอันนี้
เอา
บ่แล้วเฮากับแบ่งสองพูดก่อนแล้วเนาะพูดต่อๆไปก่อนแล้วจังว่ากัน
เมื่อเฮือนเขาก็แบ่งให้เจ้าเขาก็ แบ่งให้คน
แบ่งให้เพิ่นกินนะมันพอก่อนไปบ่มาคืดน้ำ
นั่นแหละ
แบ่งเดี๋ยวสิแบ่งให้ข้างเฮือนอยู่พี่น้อง
ข่อยดอก ข่อยมีปลาแดก
ถ้าค่อยผ่านทะลุเป้าแล้วค่อยสิเฮ็ดเมนูตัวนี้แหละขึ้นมาไปเป็นแม่ค้า
ของเจ้าอัน ของข่อย
เป็นแม่ค้าเฮ็ดแจ่วปลาร้าของค่อยนี่
ติดสติกเกอร์เลยเนาะ
แม่นแล้ว
หล่าเซโนแม่นบ่
ใส่แล้ว
เอ้ยลาบ้านนาท่า
อ๋อหล่าลักสะหกซะ
<laughs>
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณสุขุสุขคนเขามารับชมครอบครัวตาอ้นจ้าบ๊ายบายแล้วสักทีเนาะพี่น้อง
บายพี่น้อง โอ้สุดยอดแม่